สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองทุนอีกหนึ่งกองนะครับ เป็นค่ายสีม่วง Scb เช่นเคยนะครับ บางคนบอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกรัก Scb หรือเปล่านะครับ จริงๆก็ไม่ใช่เนาะ ก็ Scb ก็มีกองทุนที่มากมายหลากหลายนะครับ ก็เลยหยิบยกขึ้นมารีวิวให้นะครับ Scb ตัวนี้นะครับเป็นแบบ asset allocation เหมือนตัวเมื่อวานเลยเห็นไหมนะครับ แต่ว่าเป็น asset allocation แบบการกระจายลงทุนที่ไม่ได้เน้นเอาตราสารหนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ ก็มีการกระจายรายตัวแบบไหนเนี่ยเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า scb Spicy นะครับ ชื่อแปลกมากเลยเนาะ ดูดูแบบดูเด็ดเผ็ดมันเนาะ ชื่อจริงๆ คือเรียกว่า SCB Mix Spicy นะครับ ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลยนะครับนึกว่าสั่งอาหารเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารายละเอียดกองทุนตัวนี้นะครับ มีรายละเอียดอย่างไรนะ แล้วก็หน้าตาน่าลงทุนหรือเปล่าเนาะสำหรับกราฟนะครับ โอเค ไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ อัปเดตล่าสุดเป็น สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ก็ถือว่าไม่ใหม่เลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลที่อัปเดตมาให้ละกันนะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Mix Spicy นะครับ โอ้โห ชื่อแปลกแปลกใหม่เนาะ ไม่เคยได้ยินนะครับ Spicy Fund นะครับ แค่ชื่อก็ดูแบบเผ็ดร้อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เป็นชนิดสะสมมูลค่าครับ หรือเป็น SCB Spicy A นะครับ เป็นกองทุนรวมผสมครับ มีนโยบายการลงกองทุนภายใต้นะครับ หรือว่า Cross Investing Fund นะครับ แปลว่ามีกองทุนภายใต้เนี่ยหลากหลายกองนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็คงจะเป็นกองทุนรวมแบบ allocation อีกนั่นแหละนะครับ ช่วงนี้ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรนะครับสำหรับกองทุนรวม allocation เนาะ เป็นการกระจายสินทรัพย์หลากหลายนะครับ โอเค เขาบอกว่าจะลงทุนอะไรบ้างนะครับ กองทุนรวมนี้จะลงทุนในกองทุน ซี ไอ เอส กองทุน Infra Property นะครับ หรือว่า อี ที เอฟ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ซึ่งมีนโยบายการลงทุนในตราสารทุน ตราสารหนี้ สินทรัพย์ทางเลือกนะครับ หรือว่าหลักทรัพย์อื่นๆ ตามที่กลตกำหนดนะครับ ก็คือลงได้หมดนั่นแหละ มันก็คือตัว asset allocation นั่นแหละนะครับ แล้วก็บอกว่าอาจจะมีการลงพวก non investment grade พวกพันธบัตรที่พันธบัตรหรือหุ้นกู้นะครับ ที่เป็นแบบ non investment grade หรือว่ามีอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่สามารถลงทุนได้นะครับ รวมถึงมีพวก unrated unlist ด้วยนะครับ ก็เพิ่มความเสี่ยงเข้าไป แต่ก็เพิ่มประสิทธิภาพเนาะ เรื่องของดอกเบี้ยที่จะได้เนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็บอกว่าจะมีการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับ มีการใช้พวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ในการป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินนะครับ ก็น่าจะเป็นปกติเนาะ แต่ว่าเป็นดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ เนื่องจากมีการลงทุนในกองต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนความเสี่ยงตรงนี้ถือว่าสำคัญพอสมควรนะครับ แล้วก็บอกว่ากองทุนไม่ได้ประกันผลตอบแทนนะครับ ซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยจะได้ผลตอบแทนเนี่ยลดลงต่ำกว่าอัตราผลตอบแทนของเกณฑ์ที่ชี้วัดก็ได้นะครับ โดยระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะสมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นระยะกลางถึงยาวก็คือ สาม ปีขึ้นไปนะครับ รวมถึงกองทุนนี้นะครับมีกลยุทธ์ที่มุ่งหวังผลประกอบการเนี่ยให้สูงกว่าดัชนีชี้วัดนะครับหรือว่า active management นั่นเองนะครับกองทุนรวมนี้นะครับผู้ลงทุนจะต้องรับความผันผวนของหุ้นได้นะครับ เนื่องจากจริงๆเนี่ยมันมีสินทรัพย์ภายใต้ค่อนข้างเยอะนะครับ การ ต้องรับความเสี่ยงรับความผันผวนตรงนี้ได้เนี่ยเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งเลยนะครับเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของผู้ลงทุนละกันนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าต้องลงทุนในระยะกลางถึงยาวได้นะครับซึ่งเขาบอกไว้ข้างบนก็คือว่าต้องสามปีขึ้นไปนะครับเพราะนั้นหลายคนมาถามครับว่ากองทุนพวก asset allocation เนี่ยเอ่อเนื่องจากมันกระจายตัวค่อนข้างเยอะเราลงทุนแบบไม่ไม่ไกลมากได้ไหมลงแบบแป๊บๆได้ไหมนะครับคำตอบคือนี่ครับเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าควรจะลงทุนสามปีขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่ามันจะลดในเรื่องของความผันผวนได้นะครับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็ไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการเงินแน่นอนนะครับรักษาเงินต้นให้อยู่ครบนะครับแล้วก็ผู้ที่ไม่มีความรู้ในกองทุนรวม นะครับอยากจะลงทุนกองทุนรวมอยากจะลงทุนนักลงทุนหนาเนี่ยต้องศึกษาให้ดีนะครับเพราะเขาเตือนไว้ว่าอย่าลงทุนหากไม่เข้าใจลักษณะและความเสี่ยงของกองทุนรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกทุกๆ ครั้งครับว่าเราควรจะต้องทำความเข้าใจการลงทุนให้ดีก่อนก่อนจะเริ่มเอาเงินตัวเองเนี่ยมาเป็นต้นทุนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะสูญเสียเงินทั้งหมดได้เลยนะครับมีหลายคนครับที่มาคอมเมนต์ในเพจของผมใน YouTube ก็ตามนะครับว่ากองทุนหลายกองทุนเนี่ยติดลบไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แม้กระทั่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน แอล ที เอฟ เนี่ยแล้วมันแก้ไขพอร์ตไม่ได้นะครับผมก็บอกว่านั่นแหละคือความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ซื้อ แอล ที เอฟ นะชอบไปซื้อกันปลายปีนะครับซึ่งปลายปีเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยตัวกองทุนมันจะแพงนะครับเพราะว่าทุกคนมาไล่ซื้อครับพอไล่ซื้อปุ๊บกองทุนก็ต้องซื้อนะครับต้องไปซื้อสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นนะครับซึ่งพอไปซื้อหุ้นมาเนี่ยมันก็เลือกราคาไม่ได้เพราะทุกคนส่งคำสั่งมาพร้อมกันให้ซื้อตอนแบบปลายปีนะครับมันก็จะกลายเป็นว่ามี transaction เกิดขึ้นเยอะมันก็คือการที่ไปไล่ซื้อหุ้นในราคาจำนวนที่มากนะครับราคามันเลยปรับตัวสูงขึ้นกลายเป็นว่าทุกคนถือต้นทุนที่สูงมากในปลายปีนะครับใครที่มาซื้อแบบเดือนเมษายนนะครับหรือช่วงตรุษจีนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คนถอนทุนออกจากตลาดทุนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีราคาหุ้นมันมักจะตกนะครับโดยเฉพาะ Sell in May เนาะทุกๆเดือนห้าเนี่ยมันมักจะตกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราควรจะกระจายการลงทุนนะครับพอเรารู้เนี่ยเราดูมาแบบว่าเฮ้ยภาพรวมภาพเก่ามันเป็นแบบนี้นะครับพอเราเข้าใจตัวลักษณะของกองทุนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนที่มันดีขึ้นด้วยจริงๆนะครับหรือจริงๆเนี่ย ดี ซี เอ ไปก็ได้ครับอย่างที่แนะนำในหลายๆครั้งหลายๆคลิปแล้วก็แนะนำทุกคนว่าถ้าเราจับจังหวะไม่ได้เรา ดี ซี เอ ไปลงทุนให้สม่ำเสมอดีกว่านะครับดีกว่าการไปจับจังหวะแล้วมันก็ผิดพลาดนะครับโอเครายยาวกันไปเลยเนาะแค่หัวข้อเดียวนะครับเรื่องของที่เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับเขาบอกว่าอาจจะใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับก็เพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนนะครับแล้วก็ใช้ในอีกลักษณะหนึ่งก็คือการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินเนาะความเสี่ยงตรงนั้นจะได้ถูกปิดไปนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือในเรื่องของตราสารหนี้นะครับเขาบอกว่าอาจจะมี non investment grade มี unrated นะครับมี unlist นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอีกข้อหนึ่งก็คือว่ากรณีที่มีแนวโน้มนะครับว่ากองทุนจะถูกขายเนี่ยในปริมาณที่มากกว่าสองในสามของจำนวนหน่วยทั้งหมดนะครับกองทุนอาจจะใช้ดุลพินิจครับในการพิจารณายกเลิกกองทุนนะครับหรือปิดไม่ให้ส่งคำขายนะครับก็คือว่า ห้ามขายอ่ะพูดง่ายๆคุณต้องถือต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดห้ามคือทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเปิดกลับมายังมีคนเทขายอยู่อาจจะใช้ดุลพินิจในการยกเลิกกองทุนไปเลยปิดกองทุนไปเลยนะครับอย่าคิดว่ามันไม่มีมันเป็นไปได้จริงๆนะครับส่วนสุดท้ายครับอัตราผลตอบแทนที่ใช้เป็นดัชนีชี้วัดนะครับเกิดจากแบบจำลองสิบปีครับเขาเอาภาพแบบย้อนหลังเนาะว่ามาจำลองกันแล้วก็ทำเป็น benchmark นะครับเพราะนั้นเนี่ย ภาพแบบนี้จริงๆเนี่ยเราเห็นบ่อยเนาะคือผมรีวิวไปมันเหมือนจะมีของกสิกรมีของ ที เอ็ม บี หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทำในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ Scb ก็ทำเหมือนกันนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะกองทุนที่เกิดจากการจำลอง มูลค่าย้อนหลังมานะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ตลาดหุ้นนะครับหรือตลาดพวกทางการเงินต่างๆเนี่ยภาพมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วใช่ป่ะคือเราไม่สามารถที่จะเอามาวัดได้ไม่ใช่เหมือนเหมือนผมพูดอย่างนี้ครับสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยผมเอาค่าเฉลี่ยของดอกเบี้ยเมื่อสิบปีมาพอตนะครับเออแต่ดอกเบี้ยเมื่อสิบปีที่แล้วมันยังอยู่แบบ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะนะครับแล้วพอมาวันนี้มันเหลือ ศูนย์จุดสองห้า มันวัดกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆในตลาดทุนเนี่ยผมก็มองแบบนั้นนะว่าเราไม่สามารถเอาค่าเฉลี่ยของสิบปีย้อนหลังเนี่ยมาพอตเป็น benchmark ได้มั้งนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคนที่เสียผลประโยชน์คือกองทุนเองนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดมันแบบดีมาตลอดให้ผลตอบแทนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ณวันนี้เนี่ยเราอาจจะหา สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ยากมากนะครับอาจจะเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณเป็น active management ที่จะแพ้ benchmark ตลอดเวลาเลยนะเออก็อาจจะเป็นกฎของกลต.มั้งครับที่ต้องทำแบบนี้กรณีที่เราไม่มีสินทรัพย์อ้างอิงนะครับก็ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันชนะ benchmark หรือเปล่านะครับทีนี้เรื่องของความเสี่ยงนะครับก็อยู่ระดับห้าเพราะว่าเป็นกองทุนรวมที่เป็นผสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ปกตินะครับอยู่ที่ห้าอยู่แล้วนะครับทีนี้ความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาหลักทรัพย์อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ตรงแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงก่อนโควิดเพราะว่าอันนี้คือธันวาใช่ไหมธันวาหกสิบสองนะครับเพราะนั้นเนี่ยหลังโควิดไปแล้วผมจำไม่ได้เนาะว่ามันอยู่ระดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาบอกอ่ะข้ามมาตรงนี้นิดนึงนะครับให้ดูก่อนว่านี่คือ เอส ดี ครับ เอส ดี ตอนนี้คือ สิบแปดจุดสามแปด นะครับเพราะนั้นกลับไปที่เดิมตามแผนความเสี่ยงนะครับเราไม่ได้อยู่ที่ห้าอีกแล้วนะครับผิดแล้วหลังจากผ่านโควิดไปเราอยู่นี่แล้วครับเห็นไหมขยับมา จากห้ามาเป็นสิบแปดนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าความผันผวนมันเปลี่ยนไปเยอะในช่วงแปดเดือนที่ผ่านมานะครับเรื่องของการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับก็เป็นดุลพินิจนะครับเช่นเคยนะครับหลังจากนั้นนะครับการกระจุกตัวถือว่าไม่กระจุกตัวเท่าไหร่เนาะก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีการกระจายตัวในสินทรัพย์ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่ากองทุนรวมเนี่ยมีกองทุนรวมภายใต้เยอะซึ่งกองทุนรวมภายใต้ก็จะมีหุ้นมีตราสารต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของการกระจายตัวนะครับลงมาดูเรื่องของสัดส่วนกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มีในส่วนของหน่วยลงทุนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีหน่วยลงทุนกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Set Index Fund นะครับก็คือกองทุน Set นั่นแหละอีก สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างครับว่ามันแบ่งเป็นกองทุนอะไรยังไงบ้างนะครับตัวแรกก็คือ Set Index Fund นะครับอ่ะเขียนให้เขียนให้ เซ็ตนะครับมันคือ SET Index อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ถือว่าเยอะนะเออถือว่าลงทุนหุ้นไทยเยอะนะครับไม่รู้ว่าปัจจุบันเปลี่ยนหรือยังเนาะแล้วหลังจากนั้นครับหุ้นธรรมาภิบาลจริงๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นไทยอีกนะแต่ผมจำตัวย่อไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ว่ามันใช่เอ่อ เอช เอส ไอ หรือเปล่า นะครับผมจำไม่ได้เนาะแต่ว่าขอขีดค่าไว้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่ผิดเนาะหลังจากนั้นมี ยู เอส ครับแล้วก็มีตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับแล้วก็มียุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนก็จะเป็นไทยเยอะที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้น ยู เอส อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นยุโรปอยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับนี่คือสัดส่วนของพอร์ตนะครับลงมาข้างล่างครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมโอ้ข้ามไปค่าธรรมเนียมเลยเนาะมันไม่มีรายละเอียดอะไรอีกแล้วนะครับค่าธรรมเนียมครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแพงไหม ต้องบอกว่าแพงกว่าเพื่อนนะครับเพื่อนที่อยู่ใน sector ของ asset allocation เนี่ย ถือว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้ก็จะ หนึ่งจุดสาม ก็จะปีนเพื่อนมานิดหนึ่งนะครับลองมาดูมี front end ไหมมีครับแล้วจริงๆมีเยอะกว่าเพื่อนด้วยนะเพื่อนคนอื่นเขาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนี่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า SCB ค่าธรรมเนียมจะแพงกว่าเพื่อนเนาะในส่วนของ asset allocation ตรงนี้นะครับลงไปดูข้างล่างกันต่อครับเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีตนะครับเขาใช้อัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าอัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีระยะเวลาในการลงทุนตั้งแต่สามปีขึ้นไปนะครับดัชนีดังกล่าวไม่ได้รับประกันผลตอบแทนในอนาคตนะครับทั้งนี้อัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำมาจากแบบจำลองสิบปีซึ่งก็จะมีรายละเอียดข้างล่างดังนี้นะครับผมขออนุญาตไม่พูดถึงละกันไปอ่านกันเองได้นะครับในส่วนนี้เนาะแต่ว่าเป็นที่มาครับว่าทำไมถึงเป็นแปด แปดต่อปีนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีลงมาดูข้างล่างครับ นี่ปีหกสองครับ สามจุดห้าสอง เพราะว่าทำไมเมื่อกี้เราบอกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม benchmark มันจัดตั้งไม่เต็มปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนมันเลยเป็นแบบนี้นะครับว่าเอ้ยหารออกมาแล้วเนี่ยแปลว่าลงทุนได้ประมาณสักเอ่ออาจจะสัก สี่ห้า เดือนนะครับมันเลยเหลือ สามจุดห้าสอง แต่นี่ครับ ผลตอบแทนที่แท้จริงต่างกันอยู่ต้อง สามจุดสาม กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลตอบแทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับรวมถึง maximum drawdown นะครับข้างล่างเนาะผลขาดทุนสูงสุดในรอบห้าปีนะครับก็น่าจะเป็นวิกฤตโควิดนี่แหละลบ ยี่สิบแปดจุดห้าหนึ่ง นะครับก็ถือว่ารักษาในระดับที่ดีกว่าเซ็ตล้วนๆนะครับเพราะมันมีตราสารหนี้เนาะมีอเมริกานะครับมียุโรปนะครับก็ช่วยกันไปช่วยกันมาเนี่ยก็ยังดีกว่าเซ็ตล้วนๆอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของความผันผวนอย่างที่บอกไปครับ สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ามีความผันผวนใกล้เคียงกับพวกกองทุนรวมหุ้นล้วนๆเหมือนกันนะครับแปลว่าสัดส่วนของตราสารหนี้มันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ลงมาดูครับอันนี้ผมอัปเดตให้เป็นวันที่เจ็ดสิงหาคมหกสามนะครับเพื่อที่จะได้ให้เห็นว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดจุดแปด แล้วก็หกเดือนติดลบ สามจุดแปดสี่ หนึ่งปีลบ สามจุดหกสอง อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าลงทุนหนึ่งปีครับเงินหายไป สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับ ลบ ห้าจุดศูนย์สอง นะครับแต่เมื่อคิดเป็นต่อปีต่อปีอยู่นี้นะมันจะหายไปอยู่ที่ ลบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับนั่นหมายความว่าปีที่แล้วเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่นะครับปีนี้หายไปลบ สี่จุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเลขแบบนี้ถือว่าไม่ดีเลยนะครับแต่ถามว่า มันผิดความคาดหวังของเราไหมนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหรอกเพราะช่วงที่ผ่านมาคือปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มทุกตลาดมันเป็นอะไรเป็นขาลงนะครับเป็นขาลงก็จะไปหวังให้มันขึ้นได้ไหมยากนะครับเพราะกองทุนจัดตั้งปีที่แล้วเนาะมันจัดตั้งตอนที่แบบเซ็ตอาจจะอยู่แบบ พันหก พันเจ็ดร้อย ใช่ไหมแล้วก็แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดไปลงอเมริกาเนี่ยอเมริกาขึ้นมาเยอะนะครับส่วนยุโรปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขึ้นลงเยอะเท่าไหร่นะตั้งแต่ต้นปีนะครับแต่ถ้าเกิดได้ลงตอนช่วงโควิดเนี่ยมันก็บวกขึ้นมาเยอะอยู่นะนะครับแต่ว่าตอนนี้ผลตอบแทนออกมามันติดลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยังขาดความน่าสนใจอยู่นะครับทีนี้ลงมาดูข้างล่างครับข้อมูลอื่นๆกันแล้วข้อมูลถือว่าน้อยมากนะหนังสือชี้ชวนนะครับนโยบายการจ่ายปันผลไม่มีนะครับตัวนี้เป็นชนิดสะสมมูลค่านะครับในส่วนของการซื้อการขายนะครับก็ตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่องทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ถึงสี่โมงเย็นนะครับถ้าช่องทางที่เป็นโทรศัพท์หรือว่าเป็นการส่งคำสั่งซื้อขายธรรมดาเนี่ยอยู่ที่บ่ายสามครึ่งนะครับระวังด้วยนะแล้วก็มูลค่าขั้นต่ำนะครับในการซื้อครั้งแรก หนึ่งพัน บาทครั้งถัดไปก็ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับทั้งซื้อทั้งขายรายละเอียดเหมือนกันครับว่ายอดคงเหลือขั้นต่ำในบัญชีก็ต้องเป็น หนึ่งพัน บาทนะถ้าเหลือต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเขาจะ force sell หรือ force ขายทั้งหมดนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนนะครับเป็นห้าวันทำการนะครับห้าวันทำการก็ขายวันจันทร์นะครับก็ได้เงินอีกทีจันทร์หน้านะครับนับไปเลยนับห้าวันหลังจากวันที่ขายนะครับไม่รวมวันหยุดนะครับถ้าเกิดมีวันหยุดต่างประเทศอาจจะ delay ไปอีกด้วยนะครับก็รายละเอียดประมาณนี้ครับสำหรับหนังสือชี้ชวนเนาะทำให้เห็นไปแล้วว่ามีการกระจายตัวในสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่ผ่านมาในช่วงปีกว่าๆเพราะว่าตัวนี้กองทุนจัดตั้งมา ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสอง นะครับก็ตอนนี้เดือนสิงหาแล้วก็ปีนิดๆนะครับก็ผลตอบแทนยังติดลบอยู่ครับยังถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกราฟกันนะครับจะได้เห็นว่าหน้าตากราฟเป็นอย่างไรเนาะโอเคอันนี้กราฟในสยามชาร์ตนะครับก็ นี่แหละสิบ บาทล่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดบาทกว่านะครับก็ลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการกลับตัวขึ้นมาอยู่ที่ เก้าบาทสี่สิบห้า นะครับก็นี่คือภาพรวมครับลงมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปนะครับสำหรับกราฟมันเนาะกราฟ week นะครับ น่าจะกลับตัวได้นะครับกลับตัวได้แล้วเนาะก็หลุดจาก อาร์ เอส ไอ สามสิบ นะครับนี่คือจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจนะครับพอมันกลับตัวตรงนี้ตรงนี้คือจุดเข้าซื้อนะครับหลังจากนั้นภาพตอนนี้จะวิ่งขึ้นไปเจ็ดสิบนะครับซึ่งณวันนี้ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับมันก็ยังขาขึ้นได้นะครับ แต่ถามว่าขึ้นอีกนานแค่ไหนไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าภาพนี้มันจะต้องไปวิ่งไปที่ อาร์ เอส ไอ ที่เจ็ดสิบนะครับเป็นภาพแบบนี้แหละแล้วก็ MACD เนี่ยเริ่มตีบแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงจุดเป้าหมายเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีการเทลงมานิดหน่อยนะครับต้องระวังด้วยนะ Time Frame Day เห็นยังไงบ้างนะครับ Time Frame Day ก็เห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบ ขึ้นขึ้นจริงๆนะครับขึ้นได้เยอะนะครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มชะลอตัวนิดหน่อยนะครับภาพที่น่าระวังคืออะไรสามสิบขึ้นเจ็ดสิบเรียบร้อยนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ แล้วก็เริ่มมีการทยอยเทตัวลงมานิดๆหน่อยๆนะครับแต่มันยังเลี้ยงอยู่ตรงนี้ได้นะครับแต่ต้องระวังแล้วแหละผมว่านะครับเพราะว่า MACD ก็ตีบมากๆการตีบแบบนี้เป็นสัญญาณที่ว่ามันไม่ค่อยมีความแบบเขาเรียกว่าไม่มี power ในการไปต่อแบบจริงๆจังๆนะครับมันเหมือนการเลี้ยงตัวเองไว้อะไม่ให้มันร่วงนะครับแต่แบบนี้มันเปราะบางครับเมื่อวันใดที่มันมีแรงขายเยอะๆนะครับมันจะหักหัวอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ถือว่าน่าระวังนะครับส่วนตัวถ้าให้วิเคราะห์กราฟนะผมมองว่าอืมก็มันยังเป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับก็ยังยืนยันด้วยแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าเริ่มเกิดการชะลอตัวนะครับก็ไม่ชันมากแล้วการขึ้นก็จะช้าลงนะครับแล้วก็ใครจะสะสมช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะอาจจะปรับตัวลดลงได้นะครับแต่ว่าด้วยการยืนแบบนี้ก็อาจจะได้อีกสักหน่อยนึงผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันต้องมีการปรับตัวลดลงแน่นอนแบบนี้นะครับแต่ว่าลงมาเนี่ยก็ยังพูดยากเลยครับว่าจะลงมาที่เท่าไหร่เนาะแต่ทีนี้ใครอยากจะเข้าเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็น asset allocation แบบนี้นะครับอาจจะให้พิจารณากองทุนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งมาด้วยแหละนะครับแล้วก็สินทรัพย์ภายใต้เนี่ยเน้นหุ้นไทยเยอะใครใครชอบหุ้นไทยก็ลงได้แต่ใครไม่ชอบหุ้นไทยก็ลองพิจารณาตัวอื่นดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นกราฟของไทยพาณิชย์ Mix Spicy นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุน SCB Spicy A นะครับตัวนี้เป็นชนิดสะสมมูลค่านะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเลยครับว่าจริงๆเนี่ยในใครที่ได้ดูไลฟ์ใน อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่ห้ามั้งนะครับคือเราพูดถึงความเรียบง่ายของการลงทุนนะครับแล้วก็ตัว asset allocation เนี่ยกองทุนพวกนี้นะครับถูกเอามาพูดถึงเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าลงทุนครั้งเดียวได้หลายๆแบบเขาเรียกว่าหลายกองทุนภายใต้ใช่ไหมรวมถึงได้หลายสินทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนช่วยบริหารจัดการในเรื่องของสัดส่วนในเรื่องของการ rebalance ในเรื่องของการแบบปรับพอร์ตการลงทุนนะครับจะคัดหุ้นตัวไหนเข้าตัวไหนออกตามมาตรการตามนโยบายของกองทุนนะครับผมว่ามันก็เป็นความเรียบง่ายอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ค่าธรรมเนียมจ่ายทีเดียว ถ้าเรามี front end ใช่ไหมเราก็จ่ายแค่ครั้งเดียวถ้าเทียบกับการไปใช้พวก passive fund หรือว่า active fund หลายๆกองเนี่ยเราต้องเสียหลายครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะในมุมของ asset allocation นะครับแต่ผลตอบแทนมันดันไม่น่าสนใจซะงั้นใช่ป่ะผลตอบแทนออกมาแล้วยังดูไม่ว้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับการลงทุนของกองทุนแล้วนะครับว่าเขามีความสามารถในการลงทุนแบบนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูกันคลิปเมื่อวานเนี่ยนะครับที่มี Master Fund เป็นตัวของ พิมโก้เนี่ยนะครับซึ่งแม้ว่าเขาจะเอาตัวผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เป็นบอนด์ต่างประเทศนะครับมาขึ้นต้นนะด้วยมูลค่าแบบสัดส่วนของพอร์ตประมาณ สี่สิบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ประมาณนั้นน่ะแต่ยังได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับเพราะว่าในช่วงผ่านมาเนี่ย หุ้นอาจจะมีความผันผวนสูงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนแบบนี้ใช้เวลาที่ค่อนข้างยาวนะครับอย่างน้อยก็ต้องสามปีห้าปีเจ็ดปีเพื่อให้มันได้ทำงานนะนะเพราะว่าบางทีไปซื้อหุ้นมาก็อาจจะได้ซื้อราคาแพงนะครับแต่เมื่อมันอยู่ไปนานๆเนี่ยเขาจะซื้อได้ราคาถูกลงเพราะว่ามีการเฉลี่ยต้นทุนกันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นหนึ่งกองที่ถ้าเกิดใครต้องการความเรียบง่ายเนี่ยผมก็ว่ามันก็โอเคนะเดี๋ยวลองดูกันครับว่าไอ้ความเรียบง่ายตรงนี้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใครยังไม่ดูลองไปดูนะครับ อี พี Live ที่ห้าเนาะมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับแล้วกองทุนพวกนี้เดี๋ยวจะมาในอนาคตเยอะแยะแน่นอนนะครับพวกนี้จริงๆเนี่ยมันไปอยู่ในพวกเอ่อ เอส เอส เอฟ ด้วยนะครับหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนาะว่ามันมีการกระจายตัวเนี่ยลงตัวเดียวก็แบบเพียงพอแล้วนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปลงหลายตัวค่าธรรมเนียมแพงเหมือนกันเนาะใครได้ดูนะครับบางตัวเนี่ยถ้าเป็นกองทุนธรรมดาเนี่ยค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ แพงขึ้นมาทันทีเพราะมันไม่มี front end fee นะครับเขาอะแอบกินแบบเอ่อตัวค่าธรรมเนียมเราไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนพวกกองพวกนี้ตัวเดียวอาจจะเหมาะสมกว่านะครับลองดูครับลองพิจารณากันดูเนาะโอเคใครอยากดูกองทุนอื่นๆนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแต่ต้องรอนิดนึงเนาะคิวยาวมากๆนะครับฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางนะครับข้างบนนี้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปสาระดีๆนะครับความรู้ดีๆฟังง่ายๆมาเล่าให้ฟังนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับถ้าชอบถ้าใช่เนาะแล้วก็ติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางครับขอบพระคุณมากนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้อะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ